พยายามที่จะ ครับในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราได้ส่งทีมต้องบอกว่าต้องมีก๋วยเตี๋ยวนะครับไปลงก๋วยเตี๋ยวอะไรกันนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้
ก็เป็นสมาชิกกาชาดนะครับ นอกจากมาช่วยงานเราแล้วเนี่ยยังมาบริจาคอีกบริษัทเบสเตอร์เวิลด์
อ่า
นะครับ มาเริ่มต้นที่200,000
ใช่ค่ะแล้วครั้งหน้าเราไป
ที่สว่างรัตนตรัยธรรมสถานนะครับ ก็บริจาคร่วมสมทบ
ใช่ค่ะ เรื่องของ หลายๆคนเข้ามาจริงๆอย่างที่เราเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็น แล้วก็จะมีมุมช่างภาพนะคะเพื่อที่จะได้ขอบคุณผู้ที่ร่วมบริจาค
นะครับมาแล้วผู้ใหญ่ใจดีครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับท่านเฉลิมวงศ์ไทยนะครับวันนี้ก็
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านรองผอ.รมน. ท่านนายก พุทธไตรศูนย์รับบริจาคเงินและสิ่งของจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับเพื่อที่จะนำรวบรวมเงินวันเนี่ย เราก็รับนะเราก็รับนะครับ2 3 4นะ
บริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัดนะครับ 100,000 บาทครับ
ค่ะ
ใช่ครับเชิญครับ
ในวันนี้ด้วยค่ะ
นักข่าวช่วยจัดภาพให้ด้วย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหากันเอง ได้
มากครับ
การจังหวัดและทีมงานครับเชิญครับ
พัฒนาการจังหวัดค่ะและทีมงานทุกท่านเลยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะที่ทีมงานค่ะ
ท่านที่มาถึงแล้วนะครับที่ร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน
พี่น้องชาวเนปาลนะครับถ้ารู้เนี่ยก็คงจะปลื้มใจว่าคนไทยนี่ที่หัวหน้าส่วนที่สวยที่สุดคนหนึ่งครับ
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าขออนุญาตสวยกว่าท่านนายกหลายท่านด้วยค่ะในเรื่องของภัยต่างๆนะคะ
ครับก็
เรามนุษยชาติไม่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะ
แล้ว ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ ครับวันนี้ต้อง
ใช่
มีผลไม้นะครับ
แล้วก็มีน้ำดื่มไว้คอยบริการด้วย
ครับต้อง